Somrak Channel เสนอ
สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้ Somrak Channel ก็ได้มาพบมาพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งแล้วครับ มื้อนี้ก็สิได้ พามาเบิ่งนะครับการนวดข้าวในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ วิถีชาวนา แนวใดก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปครับ ในสมัยก่อนเรา ชาวนาไทยนะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวนะครับหลังจากเก็บเกี่ยวแล้ว ก็มีวิธีในการนวดข้าวนะครับมี มีวิธีก็คือการ เหยียบการย่ำ เอาเท้ามาย่ำนะครับ หรือทางอีสานว่าการเหยียบข้าวนั่นแหละครับ ทางภาคใต้ส่วนมาก ทางภาคใต้ที่นิยมครับแต่ว่าทางภาคอีสานนี่ส่วนมากการเหยียบข้าวนี่คือการ เอาข้าวปลูกนะครับ เอาข้าวปลูก ทางภาคเหนือก็คือกันครับ อันนี้คือลักษณะการเหยียบข้าวครับ เหยียบแล้วก็ เอาปลาย เท้านี่ปัดออกไปนะครับ ฉีกออกไปครับ ในสมัยก่อนมันสิเป็นลานครับสิเป็นลานที่ เอาขี้งัวขี้ควายนะครับ ผสมกับตมแล้วก็ เอามาเทเป็นลานแล้วก็เอาเข้ามาหลังจากคัดเข้าแล้วก็มาเหยียบครับมาเหยียบ เพื่อหาข้าวปลูกนะครับ อันนี้ก็คือการเหยียบเข้าครับ ต่อไปก็คือสมัยโบราณเขาก็คือการฟาดเข้าครับ การนวดโดยการตีอันนี้คืออุปกรณ์นะครับอุปกรณ์สำคัญเลยแหละครับ อันนี้คือไม้ฟาดเข้าครับ คือจะมีไม้ไผ่ สองอันครับ ความยาวก็ประมาณหนึ่งช่วงแขน ห้าสิบหกสิบเซนติเมตรครับ แล้วก็มี เชือก ในสมัยก่อนจะเอาเชือกควายครับเชือกควายเห็ดเชือก ก่อนสิ ฟาดเข้านะครับ ก็มีการสู่ขวัญ สู่ขวัญเข้าครับก่อนสิฟาดเข้าในสมัยก่อนนะครับ แต่ว่าคุมื้อนี่พิ พิธีนี่บ่มีแล้วครับ สิมี ไข่ สิมีไข่มีข้าวแล้วก็มี ใบคูนใบยอครับ ก่อนที่ทำพิธีนวดข้าว แล้วก็หลังจากนั้นก็ ตีเข้าฟาดเข้าแล้วครับ อุปกรณ์ ก็สิมีไม้ฮองครับ ไม้ฮอง แล้วก็ฟาดลงไปครับ บางคนที่ แห้งหลายๆนะครับสิใส่สามมัดเลยครับ สามมัดเลยหลังจากตีครับ ตี ด้านหน้า อาจจะประมาณ เจ็ดแปดเทื่อครับ เจ็ดแปดเทื่อแล้วก็พลิกนะครับพลิก พลิกกลับด้านหลังนะครับตีอีก สามสี่ เทื่อนะครับเขย่าเขย่าแล้วก็ โยนนะครับ ในสมัยก่อนนี่เพื่อสิแล้วครับ เพื่อสิแล้วนี่เป็นเดือนสองเดือนครับต้องไปนอนต้องไปนอนฟาดเข้าครับต้องไปนอนฟาดเข้า เถียงไผเถียงมันแหละครับเถียงไผเถียงมัน ไผตีดังก็ แข่งกันตีครับ บางร้านนี่ตีจนฮอดสี่ห้าทุ่ม แล้วก็ตีสี่ตีห้าลุกขึ้นมาฟาดต่อครับ นี่เป็นพิธีโบราณครับ เป็นการนวดเข้าแบบโบราณ ก็คือเฮ็ดให้ช้าเนี่ยจักหน่อยนะครับ มือแรกสองมือนี่ มือนี่สิ มือสิพองเลยครับ ตีไปเรื่อยๆครับ ส่วนฝ่ายแม่หญิงกับ สิไปหาข้าวปลูกโดยการเหยียบนั่นแหละครับ ที่อธิบายไปขั้นต้นนั่นแหละครับ เห็นบอกครับพลิกครับตีแล้วก็พลิก เพื่อให้ข้าวมัน ร่วงออกมาหลายครับ ก็เจ็บหลังเจ็บแอวเป็นของธรรมดาครับฟาดเข้า อันนี้คือแบบโบราณครับ แล้วแล้วก็ซัดไปแล้วครับเนี่ย คู่มือนี่ เด็กน้อย เกิดใหม่บ่เห็นแล้วครับ การนวดเข้าตีเข้าแบบนี้ครับบ่เห็นแล้วครับ ที่สำคัญก็คือมันมันอาจสิช้านะครับแล้วก็ใช้แรงงาน พลิกกลับมาแล้วครับ พลิกตีไปจากนอนแล้วก็พลิกนะครับ ถ้าบ่พลิกมันคือมันสิบ่ร่วงอะนะครับสิบ่ร่วง เม็ดมันยังคาหลาย อันนี้คือการ นวดข้าวในอดีตครับ ต่อมาก็ ใช้รถนะครับใช้รถสีนะครับ อันนี้ เร็วขึ้นครับ พัฒนาขึ้นมา โดยใช้ รถสีครับ คนก็ต้องช่วยกัน ฝ่ายขนนะครับ อันนี้ ฝ่ายป้อนเข้าครับ คนที่อยู่ทางเทิงรถนี่ครับ ฝ่ายป้อนเข้าฝ่ายขน แล้วก็คนบังคับนะครับ เจ้าของรถก็บังคับ เครื่องยนต์นะครับฝ่ายป้อนนะครับฝ่ายป้อนนะต้องเร็วครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ฝ่ายขนก็ช่วยกันครับ อันนี้เทคโนโลยีล่าสุดครับ มาแล้วครับตัวใหม่ อันนี้ทั้งเกี่ยวทั้งนวดเลยครับในตัวเลย อันนี้แป๊บเดียวครับ บ่ต้องใช้แรงงานคน รอตอนกรอกกระสอบอย่างเดียวครับ เบิ่งความเร็วของรถครับ เกี่ยว สิมีถังเก็บนะครับสิมีถังเก็บ ถังเก็บข้าวครับประมาณ สองพัน กว่าลิตรนะครับ ที่อยู่ในตัวรถนะครับ อันนี้ ใช้ สายพานนะครับในการขับเคลื่อน ก็เลยบ่มีปัญหาคือ ดินล่มส่ำใดก็ไปได้ครับ ทั้งเกี่ยวทั้ง นวดนะครับใช้เวลาบ่กี่ชั่วโมงครับเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าข้อเสียอาจจะมีก็คือนะครับหาลานตากข้าวครับ แต่ว่าความเร็วลดขั้นตอนในการเกี่ยว การฟาดการตีครับ ความเร็วครับมาแล้วครับ ถอยหน้าถอยหลังได้ครับ อันนี้เทคโนโลยีใหม่ครับ เห็นให้รถสีเข้า คัน สีน้ำเงินนะครับเริ่มหายไปแล้วครับ บ่มีแล้วครับ มื้อนี้ชาวนาไทยก็ ใช้ ใช้บริการรถสีเข้า แบบนี้แหละครับ นี่ครับเป็นการพัฒนาจากอดีตจนถึงปัจจุบันครับในการนวดข้าว อันนี้ก็คือวิถีชาวนาไทยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับช่อง Somrak Channel มาตลอดครับ มื้อนี้ก็ ขอบคุณ หลายๆด้วยครับที่ติดตามเบิ่งคลิปจนจบครับ สวัสดีครับ